แต่ดันไปคบกับกระบวนการทำลายสถาบัน ก็ได้ชื่อว่า คบกับบุคคลเหล่านี้และอยู่ในขบวนการเหล่านี้
มีคนบอกว่าคนที่อยู่ในกระบวนการเหล่านี้ไม่ว่าจะประกอบธุรกิจใดก็ตาม เราไม่ควรสนับสนุน ธุรกิจและเครือข่ายของธุรกิจดังกล่าว
ครับ
ประชาชนในประเทศไทยควรจะต้องคว่ำบาตรหรือไม่เอาด้วยกับคนที่อยู่ในเครือข่ายนี้เนี่ยเห็นด้วยไหม
ครับ โอ้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับอย่าสนับสนุนโดยเด็ดขาดอาจารย์ครับ
อืม ครับ
คือตราบใดก็ตามที่ดวงจิตดวงใจของคนไทยทั้งประเทศเนี่ยมีสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่
ครับ
และก็มีพฤติกรรมของคนที่มีการกระทำอย่างนี้อยู่
อืม
ทุกดวงจิตดวงใจและทุกชีวิตของคนไทยที่มีในหลวง
ครับ
ต้องลุกขึ้นมาและปฏิเสธต่อการกระทำเหล่านี้
อืม
ท่านนั่งเฉยๆดูไอ้กระบวนการเหล่านี้เฉยๆเนี่ย แล้วก็เราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันจะเสิร์ฟสารอะไร มันจะเพเยอพยองแล้วก็มีการกระทำที่เลวร้ายและต่ำทรามมากกว่านี้อีกครับอาจารย์
แล้วที่เขาบอกว่ารอคอยมาเจ็ดสิบแปดปีแล้วล่ะมีความหมายว่าอย่างไงปีนี้ปีสองพัน ห้าร้อยห้าสิบสามลบเจ็ดสิบแปดปีก็ตรงกับปีสองสี่เจ็ดห้า
ครับ
ตกลงหมายความว่าอย่างไง
ผมก็งงกับท่านก็ปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ครับ
ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
อาจารย์เป็นคนร่างรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เป็นประชาธิปไตยแบบคนไทยแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
และอาจารย์ว่าท่านจะเปลี่ยนแปลงอะไรผมก็งงกับคำถามนี้
อืม
และจะเปลี่ยนแปลงไปหาอะไร
อืม
เป็นประชาธิปไตยไหมครับอาจารย์เนี่ย
อืม
เป็นอยู่แล้ว
ครับ
ผมงงต่อคำถามของท่านและงงต่อการกระทำของท่าน
ไม่เป็นไรปล่อยให้ท่านรอคอยต่อไปอีกก็แล้วกันนี่รอมาแล้วเจ็ดสิบแปดปีก็ให้รอต่อไป
ครับ
อาจารย์วันชัยพูดถึงกระบวนการที่อยู่ในผังสอช
ครับ
อาจารย์อยากจะเห็นไหมครับว่าบางคนเนี่ยได้พูดอะไรหมิ่นเหม่ พูดอะไรที่ทำให้คนเก็บไปคิดต่ออีก
ครับ
และพูดเมื่อสองสามวันนี้เอง
อ่ะ
ในสัปดาห์ที่ผ่านมานี่
เหรอครับ
เราไปดูกันไหม
ครับ
กับการที่รัฐบาล ได้นำทหารตำรวจ ทั่วทุกภูมิภาคเข้ามาเพื่อที่จะสลายการชุมนุมที่นี่ ในเวลาประมาณห้าโมงเย็นวันนี้ ซึ่งจะลงมือปฏิบัติการ ซึ่งจะเป็นเวลาเดียวกันที่ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้อนุญาต ให้บรรดา ศาลฎีกาหนึ่งร้อยหนึ่งท่าน ได้เข้าเฝ้า ที่โรงพยาบาลศิริราช ซึ่งจะเป็นเวลาที่เขากำหนดเพื่อที่จะมาปราบปรามประชาชนในข้อหาผู้ก่อการร้าย
อาจารย์ครับเขาผูกเรื่องของเขาเองเห็นไหม แล้วออกมาแถลงข่าวออกมาพูด ผูกเรื่องการปราบปรามประชาชนในเวลาห้าโมงเย็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะให้ศาลเข้าเฝ้าในเวลาเดียวกันแกล้งผูกเรื่องให้มันฉวัดเฉวียน แล้วมันมีไหมมันมีการปราบปรามไหม
คือฟังไอ้พวกนี้พูดแล้วนะอาจารย์ ผมอเนจอนาถใจกับพวกนี้จริงๆ
มันเก่งอย่างหนึ่งมันทำให้คนเกลียดกันทั้งบ้านทั้งเมืองได้เนี่ย
คือปั้นผีลุกปลุกผีนั่งปั้นน้ำเป็นตัวจับไอ้นู่นมาโยงไอ้นี่ไอ้นี่มาโยงไอ้นั่น โอ้ยผมบอกตรงว่า คนพวกนี้มันมีอยู่ได้ยังไง
อืม
ซึ่งความจริงแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านทรงแนะนำศาล
ครับ
ให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัด
อย่าลืมปฏิบัติหน้าที่อืม
ครับ และถ้าทุกคนปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดบ้านเมืองก็เรียบร้อย
ครับ
ดูมัน ดูมัน
และเขาเปลี่ยนเสื้อแล้วไม่ยอมใส่เสื้อสีแดงมาใส่เสื้อสีลายลายเมื่อกี้นี้
ครับก็ไอ้พวกนี้ลายพรางทั้งนั้น
เราจะผ่านปมนี้ไป
ครับ
แต่ก่อนที่จะไปปมที่สองเนี่ยเราจะหยุดพักกันสักนิดดีไหมเพราะปมแรกเนี่ยค่อนข้างยาว
ดี ครับพักดีครับ
หลังจากการรอคอยอันยาวนาน พสกนิกรชาวไทยก็ได้รับข่าวดีถึงสองข่าวติดต่อกัน พระราชพิธีราชาภิเษกสมรส และพระราชพิธีบรมราชาภิเษก จากนั้นสิ่งแรกที่ทั้งสองพระองค์ทรงทำ คือการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในทุกถิ่นที่ของแผ่นดิน ทำให้ทรงประจักษ์แท้ถึงความทุกข์และปัญหาของเหล่าพสกนิกร ยามเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเจริญพระราชไมตรีในต่างแดนก็เพื่อนำพาประเทศสู่การยอมรับของนานาอารยประเทศและเพื่อนำวิทยาการหลากแขนงมาปรับใช้เพื่อความวัฒนาของคนไทย ไม่มีสักนาทีใดที่ทรงย่อท้อหรือละทิ้งพระราชภารกิจอันหนักหน่วงเพื่อความสุขของเรา เนื่องในงานเฉลิมพระเกียรติแห่งการบรมราชาภิเษกปีที่ หกสิบ และวันราชาภิเษกสมรสครบ หกสิบ ปี สิงห์ คอร์ปอเรชั่น น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
แม้ว่าเราจะคิดถึงหุ่นยนต์และแอนดรอยด์ว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ของศตวรรษที่ ยี่สิบ แต่ก็มีหลักฐานที่เหลือเชื่อถึงอุปกรณ์อัตโนมัติยุคแรกๆในสมัยโบราณด้วย เมืองไทยในสายตาของผมตั้งแต่เด็กเป็นต้นมาเนี่ย เมืองไทยประเทศไทยได้รับสมญานามว่าเป็นสยามเมืองยิ้ม คนไทยทุกคนมีแต่รอยยิ้มไปทางไหนก็มีแต่การทักทาย ผมรู้สึกอบอุ่นครับ ไปทางไหนก็ไม่มีโจรผู้ร้าย บ้านเมืองก็ร่มเย็นกรุงเทพยังมีต้นไม้อยู่เยอะแยะนะฮะอาหารการกินก็ถูก คุณตำรวจก็ใจดีแท็กซี่ก็ใจดีคนขับรถเมล์ก็ใจดี ผมอยากให้วันคืนแบบนั้นกลับมาจังเลย พระพุทธเจ้าก็ได้สอนเราว่า คนไทยควรจะเดินสายกลาง ไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป ทุกคนปรองดองกันอยู่ด้วยกันได้ด้วยความยิ้มแย้ม ในหลวงของเราหรือพ่อของเราทุกคน ผมถือว่าท่านเป็นพระเจ้าของผมนะ ท่านก็ทรงสอนเราว่า เราต้องมีความพอเพียง ขอเพียงเรารู้จักพอเพียง เราก็จะเพียงพอทุกอย่าง
เมืองไทยจะน่าอยู่ได้อย่างไร ไม่จำเป็นต้องรอให้ยุบสภา ไม่จำเป็นต้องรอให้เลือกตั้งใหม่ ไม่จำเป็นต้องรอให้ฆ่ากันตาย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า วันนานเกินพอที่คนรุ่นเราจะทำอะไรดีๆเพื่อคนรุ่นต่อไป พบกับ เก้า คน เก้า คมคิดเพื่อประเทศไทยก้าวหน้า หนังสือ
อาจารย์วันชัยครับอาจารย์ช่วยไปคลายปมที่สองเลยดีไหม
ดีครับ
ปมนี้น่าสนใจ
ไป ปมอะไรครับ
ชาวบ้านเขาฝากปมมาถามอาจารย์
โอ้
กับผมเดี๋ยวเรามาช่วยกันคลาย
เอาเลย ดีครับ
ค่ะหนูอยากถามว่าอ่าการที่พวกเสื้อแดงมาปิดถนนแล้วมีการมาตรวจค้นรถของเราเนี่ยค่ะพวกเขามีอำนาจหรือมีสิทธิ์อะไรในการมาตรวจค้นรถของเราหรือเปล่าคะ
หนูอยากถามว่าถ้าเกิดหนูขับรถอยู่แล้วเจอผู้คนเสื้อแดงมาตั้งด่านที่จะตรวจรถหนู หนูควรทำยังไงดีคะ ควรหยุดรถให้เขาตรวจไหมคะ
อ๋อคืออยากอยากจะถามว่าที่พวกเสื้อแดงอะค่ะเขามาปิดถนนกันแล้วทำให้ประชาชนเดือดร้อนเนี่ยคือตำรวจไม่คิดจะทำอะไรเลยใช่ไหมคะหรือว่านี่นี่มันเป็นการละเลยการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าอยากจะถามแค่เนี้ยค่ะ